วันนี้ที่บ่อกบนะคะ แม่เหมียวพาเพื่อนๆมาดู ลูกอ๊อดของเราค่ะ ออกเป็นตัวแล้วเด้อนะ วิ่งวนกันทั่วเลย เอ้า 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 นี่ลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดตัวน้อย ออกเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ให้อาหารนะคะ เพราะว่า ก็ยังมี เปลือกไข่ของเขาที่ยังเหลืออยู่นะคะ เขาก็จะกินเปลือกไข่ของเขาเองนะคะ แล้วก็ ตัวไหนที่ไม่แข็งแรง ตัวเล็กตัวน้อยก็ จะโดนกินไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ให้อาหารค่ะ กี่วันเอง เพิ่งจะได้ สองสามวันนะคะเนี่ย ตัวอายุสองสามวันค่ะ แม่เหมียวก็เอาน้ำมา เติมอยู่ตลอดนะคะ ให้น้ำเขาใส ให้น้ำเขาใสนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำไม่เติมน้ำเดี๋ยวน้ำก็จะเน่าได้นะคะ เพราะมีมีไข่เปลือกไข่ที่เขา ออกมาเนี่ยเยอะค่ะ ฝั่งนี้เยอะเลยค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็เยอะเลย เต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ กำลังเป็นตัวเล็กๆแล้วค่ะ รออัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งถ้าตัวโตกว่านี้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ